สวัสดีครับเพื่อนครับ ไม่ได้ มาคุยข่าวกับเพื่อน หลายวันนะ ก็ตอนนี้ก็ กระแสพรรคการเมืองครับกำลัง ลงพื้นที่หาเสียงกันนะฮะแล้วก็มี เพื่อธงเพื่อไทยก็เปลี่ยนโลโก้ สีแดงเลยเฉดแดงเลย <laughs> หมายความว่าไงก็ ก็ น่าจะอิงเสื้อแดงนะดูท่าทางแล้วก็ พรรคก้าวไกลพรรคประชาธิปัตย์ หลายๆพรรคนะก็ลงพื้นที่แล้วก็หาเสียงกันก็ตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องอ่า <coughs> มาตราหนึ่งหนึ่งสองฮะเพราะว่าที่คณะราษฎรพวกเด็กๆนะพวกนักศึกษา รวมทั้งพรรคก้าวไกลเนี่ย ก็มารณรงค์แบบว่าจะให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ จริงๆพวกมันมีคณะนิติราษฎร์นะสมัยก่อนนู้นนะ หลายปีก่อนนะผมก็เคยไปนะไปสัมมนาที่ธรรมศาสตร์นะเขาก็ เขาก็รณรงค์เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะว่าต้องแก้ไข บางบางฝ่ายก็อยากให้ยกเลิกเลยว่ามันไม่เป็นธรรมอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองฮะมันเป็นความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทยฮะผู้ใด หมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อมหากษัตริย์ องค์ราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยก็จะมีโทษจำคุกนะฮะ สามปีถึงสิบห้าปี ก็สมัยก่อนก็อากง อากงเป็นคนจีนอยู่น้ำแดงเนี่ย ก็โดนฟ้องโดน เลขาธิการ ของนายอภิสิทธิ์นะครับผมไม่อยากเอ่ยชื่อมันหรอกไอเลขาของอภิสิทธิ์อ่ะมันฟ้องฟ้องอากงทั้งที่อากงนี่เป็นคนจีนนะ คนจีนเชื้อสายไทยแล้วก็เป็นคนที่ว่าโอ้โหแบบ เอาไงว่าสลิมจานะบ้านแกนี่รูป รูปกษัตริย์ทุกพระองค์เลยแล้วแกจะไปงาน งานพระราชพิธีงานรำลึกของ อ่า กษัตริย์ ของเราเนี่ยท่านก็ไปตลอดนะอากงอ่ะแต่บังเอิญมาเจอเจอเนี่ยเลขาพิสิทธิ์ฟ้อง ก็ตายในคุก ไม่ยอมให้ประกันตัวบอกว่าเอ้ยคดีนี้แม่งร้ายแรงมากกลัวมันจะหนีนู่นเนี่ยโอ้แก่ขนาดนั้นหนีได้ไงก็ได้ตายตายในคุกฮะก็เป็นตาบาปของอภิสิทธิ์มาจนถึงทุกวันนี้ฮะก็เล่าให้ฟังว่ากฎหมายเนี่ย สมควรจะมีการแก้ไขครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใครฟ้องใครก็ได้ฮะผมเกลียดคุณอ่ะผมฟ้องคุณได้นะเออใครก็ได้ไปฟ้องที่จังหวัดไหนก็ได้ในประเทศไทยเนี่ยฟ้องมั่วเลยเอาง่ายอย่าง อย่างมีฝ่ายพวกอนุรักษ์นิยมนะไอ้คุณ เอ่ยชื่อเลยยายหัวขาวๆไอ้แน่งน้อยนะ นั่นก็ไล่ฟ้องเด็กๆเป็นร้อยๆคดีเลย ใครฟ้องใครก็ได้มันก็เลยไม่ยุติธรรมก็เลยเอาเอาคดีนี้มากลั่นแกล้งทางการเมืองนะผมก็เลย ก็เห็นด้วยกับคุณทักษิณนะทักษิณบอกว่า มาตราเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกมันมีปัญหาที่คนใช้มากกว่านะฮะมาตราใครอยู่เฉยจะไป กล่าวหาดูหมิ่นกษัตริย์ได้ไงใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้หรอกในทางปฏิบัติในทาง ทฤษฎีเพราะว่าเอาง่ายว่า สถาบันเนี่ยคู่ประเทศเรามาตั้งแต่โบราณแล้วนะฮะเราต้องอยู่คู่กันนะเหมือนเหมือนญี่ปุ่นนะสถาบันญี่ปุ่นสถาบันอังกฤษนะเขาอยู่คู่กันเป็นร้อยๆปีเขาก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสงบสุขประชาชน happy ending นะฮะก็เหมือนประเทศไทยนะมันต้องอยู่ร่วมกันได้นะฮะ อยู่แบบไหนอ่ะอยู่แบบ New Freedom ประชาธิปไตย ต้องแก้ไขไอ้ไอ้ที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยเพราะว่า ตอนนี้มันฟ้องร้องกันมั่วหมดใครก็ฟ้องได้ผมเกลียดมึงเนี่ยกูฟ้องมึงเลยเลยเออว่าหมิ่นทั้งที่มึงไม่รู้หมิ่นหรือเปล่าก็ตำรวจก็จับติดคุกไว้ก่อน แล้วไม่ให้ประกันตัวถือว่าเป็นคดีร้ายแรง จำคุกสามถึงสิบห้าปีมันร้ายแรง แล้วเอามาโยงว่าเป็นความ ผิดมั่นคงต่อรัฐด้วยเอาเอาคดีเนี่ย มามาเกี่ยวกับรัฐบาลมั่นคงของรัฐอ้าว มันเกี่ยวอะไรกับรัฐผมก็ไม่เข้าใจคือมันมั่วหมดตอนเนี้ยมันก็เลยสมควรแก้ไขไงผมเห็นด้วยให้แก้ไขซะอย่าอย่าให้คนอื่นมาฟ้องมั่วหมดนะฮะ ทักษิณก็บอกว่ามันอยู่ที่คนใช้นี่แหละ อืมก็โดนถล่ม โดนฝ่ายซ้ายถล่มเละเลยเอ้ยไอ้แมวมึงเหมือนเดิมมึงสู้ไปกราบไปอ่ะด่าแมวอีกจริงๆอ่ะคุณทักษิณเขามี มีกลิ่นนะมีสมองอ่ะเขา กล่าวโดนกล่าวหาว่าล้มเจ้าสมัยก่อนนะเสื้อแดงนะมีผังล้มเจ้าเห็นไหมมั่วหมดเนี่ยกล่าวหาเขาว่าเป็นเออเป็นหัวหน้าแก๊งด้วยล้มเจ้าทุกวันเนี้ย สรรเสริญ นำกุลอะไรนะแก้วกำเนิดใช่ไหมก็ยัง หุบปากเลยเพราะว่ามันมั่วผังล้มเจ้าไม่มีจริงใครไม่มีใครล้มเจ้าอ่ะเอาง่ายทุกวันนี้ระบบกล่าวหานะผมก็ขอให้แก้ไขแล้วกันก็ ฝากรัฐบาลใหม่ครับรัฐบาลนี้ผมไม่สนมาหรอกฝากรัฐบาลใหม่แล้วก็คนที่จะมาเข้าเป็นตัวแทนประชาชนนะก็ แก้ไขซะนะครับสวัสดีครับ ตามนี้ครับ อันไหนไม่ดีก็แก้ไขสวัสดีครับ